สวัสดีครับทิดก๋วยคนโคราชครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มาครับพี่น้องฉันจะพามาดูงัวกำลังออกลูกครับกำลังเบ่งฉันดูแล้วดูว่ากำลังเบ่งอยู่ครับเห็นไหมตัวนั้น ขาโผล่แล้วครับ เอาขาหน้าออกแล้วพี่น้องเพราะว่า ฉัน ฉันอยู่นานแล้วเนาะฉันทำอยู่นานเนาะฉันมองดูฉันก็รู้แล้วว่าเอาขาหน้าออกนะครับ ฉันเคยบอกว่าถ้าขาหน้าออกมันจะเอาเล็บงวมงวมลงนะครับ เห็นไหมขาบนนั้นมันไม่ได้เอาเล็บงวมลงลงนะครับ แต่ว่าขาล่างนั้น มันเอาเล็บงวมลงครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่ขาหน้าเป็นขาหลังไม่ใช่นะครับมันเป็นขาหน้าเด้อครับ ฉันดูจากข้อขาแล้วอันนี้ฉันเดาเอาเด้อพี่น้องเด้อฉันก็ไม่ได้แม่นไม่ได้เก่งปานนั้นเด้ฉันว่ามันเป็นตัวผู้ครับ คอยดูว่าจะใช่ไหม เดี๋ยวเฝ้าดูเฝ้าดูจักนิดนึงแป๊บนึงนะครับว่ามันกำลังกำลังจะออกมันจะออกได้ไหม พาพี่น้องเฝ้าดูนะครับนี่ครับ งัวงัวแม่เก่านะครับคอยดูครับ มันกำลังเบ่งครับ ฉันเดาว่าเป็นตัวผู้เด้อพี่น้องคอยดูว่าฉันจะเดาถูกไหม กำลังเบ่งครับ น่าน่าจะออกเองได้อยู่พี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่มากเลยครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ แต่ฉันเดาว่าคงจะเป็นตัวผู้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะหยุดวิดคลิปไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเดี๋ยวคอยดูตอนหัวมันโผล่นะครับ ฉันจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆด้านนิดนึงเดี๋ยวงัวจะตื่น ว่ามัน จะออกได้ไหมครับ แต่มองไปไกลๆนี่เห็นจมูกโผล่ออกมาแล้วครับแลบลิ้นแล้วครับขาหน้าออกแล้ว ครับคอยดูฉันที่ทายถูกไหมเด้อพี่น้องว่าเป็นตัวผู้ดูครับ กำลังเบ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวหยุดคลิปไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวหัวโผล่เดี๋ยวฉันจะถ่ายต่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่ครับพี่น้องตอนนี้หัวโผล่ออกมาแล้วครับออกออกเองได้อยู่ครับเห็นไหมครับหัวโผล่แล้ว เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับหัวกำลังโผล่ออกมาแล้วครับ ภาพมันลายเนาะมันซูมไกลโพดพี่น้องเอ้ยนั่นออกมาแล้ว นี่ครับออกมาแล้ว เอาคือยังกินไม่รอดแท้พี่น้องเอ้ย คือยังนิ่งแท้ละ ไม่ใช่เห็นออกแบบนี้วิ่งเข้าไปช่วยวิ่งเข้าไปช่วยไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่างูเดี๋ยวงัวแม่งัวจะตื่นเดี๋ยวจะลุกครับเดี๋ยวแม่งัวมันจะลุก ถ้ามันลุกมันนี่เบ่งต่อนี่มัน ออกครึ่งตัวนี่ตายคาท้องเลยเด้อครับ ตายออกมันออกครึ่งตัวแล้วมันลุกมันไม่ยอมเบ่งตั้งทีนี่ ห้อยตายเลยเด้อพี่น้องไม่ใช่ตายคาท้องมันสิห้อยตายเลยเด้ นี่ครับสิออกสุดแล้วเดี๋ยวนี้กำลังจะออกสุดแล้วดูพี่น้องเอ้ย เห็นไหมครับคลิปคลิปนี่เขาเรียกอะไรคลิปเรียลไทม์เลย ฉันถ่ายแบบตัวผู้ใครดูจิจิแม่นไปเด้อพี่น้องนี่ออกมาแล้ว แต่ว่านอนนิ่งเลย โอ้มีตายแล้วครับประเงิบประเงิบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้บอกกัดกัดกัด ฉันบอกให้เอาฟางไปแย่เลยครับ การการอุไรฮีลิงกวัก อัตราสเกนอีมา นี่ครับพาไปดูบอกเราบอกว่าระวังวัวชนเด้อบอกเขาแบบนี้เนาะ บอกให้เอาฟางเขาไปแย่จมูกครับไปดูว่าตัวผู้ใช่ไหม โตบ โตบ ฉันเคยโดนชนแล้วทีนึงเลยเด้อพี่น้องเด้อนู่นแล้วกระเด็น กระเด็นไปสามเมตรนู่นแหละว้าเจ็บหน้าอกเนี่ยหน้าอกกันหน้าอกมันฉ่ำนมชนเขาหน้าอกไปนู่นแหละครับพี่น้องเอ้ยสาม สามอาทิตย์นู่นแล้วกว่าจะหายกว่าจะหายเจ็บหน้าอกหายใจเข้าก็เจ็บหายใจออกก็เจ็บนี่ครับ ออกเรียบร้อยครับใครดูว่าฉันทายว่าตัวผู้ใครดูว่าจีแม่นไหมเอ้า พี่น้องใครดูเด้อ ฉันก็ไม่รู้กันเนี่ยมันจะตัวผู้ตัวเมีย เหยียดเบ็ดจิม อันนี้โคเชฟบิดจิม อัตา กักกักเลมาลาเลกัน ดูกันฟึบโอ้ยพี่น้องตัวเมีย โอ้ อีกละ เซล ตัวเมียพี่น้องเอ้ยทายพิษดูครับ นี่ครับออกเพิ่งได้ออกแล้วพี่เนี่ยพี่น้อง นี่ครับถ่ายเห็นกันเนี่ยจะเลยเห็นไหมครับ ถ้ามันออกแบบนี้แล้วถ้าเอ็งอยู่เอ็งเอ็งเห็นนะครับพี่น้องถ้าเอ็งเห็นแล้วเอ็งก็ต้องถ้าออกปุ๊บเอ็งต้องรีบเอาฟางมาแย่จมูกก่อนครับช่วยมันช่วยช่วยลูกวัวก่อน อู้ได้ยินเสียงไหมพี่น้อง นี่นี่แหละเด้ นี่แหละเด้ ได้ยินไหมโอ้พี่น้องเอ้ย ใจหายใจคว่ำเลยได้ยินไหมเมื่อกี้นี่พี่น้อง อ๋อ นี่แล้วแบบนี้แล้วหมดวันเลย สองวันมานี่โอ้ตายตายตายนี่ โอ้ยเนาะ นี่แหละครับนี่แหละครับนี่เห็นไหมครับตัวเมียครับโอ้ทายพิษอย่าว่ากันเด้อพี่น้องทายพิษ เห็นขามันใหญ่ๆนี่ครับออกเองต้องรีบถ้ามันออกแบบนี้ถ้าเองอยู่ต้องรีบเองต้องรีบเอา ต้องเอาฟางมาแหย่จมูกนะครับให้มันจามให้มันหักหักก่อนครับ จะได้ช่วยมันบางทีเผื่อมันอยู่ในท้องแม่มานานมันสำลักสำลักน้ำคำเนาะครับ นี่ออกเร็วครับนี่ที่ยกหัวขึ้นไปมันออกเร็วมันแข็งแรงครับสักหน่อย มีถึงสิบห้านาทีแล้วมันก็ลุกเดินเนี่ยเนี่ยพี่น้อง นี่มันแข็งแรงครับ แข็งแรงแต่ว่าที่เขาไปช่วยดูลูกงัวต้องดูแม่งัวก่อนนะครับว่ามันชนไหม ถ้าเข้าไปแล้วมันหายใจฮือหักฮือหักจะชนนี่ห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาดปล่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดูครับเรียวไทม์เลยเป็นไงล่ะ แม่งทั้งเสียงระเบิดทั้งงัวออกลูกพี่น้องเอ้ยได้ครบทุกรสชาติเลยครับยี่ลูกยืนแล้วครับงัวมันออกเร็วมันแข็งแรงพี่น้องนี่แหละ งัวมันออกเร็วมันแข็งแรงมันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ